โฮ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 นี่ยังไม่จบฤดูซันต้าอีกเหรอ นายน่ะมีแอปซันต้าชนะหรือเปล่า ถ้าเกิดว่าไม่มีเนี่ยติดคุกนะนานี่ สวัสดีทุกคนครับผมก็สำหรับวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Fall Guys นะครับผมซึ่งตอนนี้เนี่ยเข้าสู่ซีซั่นที่สามเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ โฮโฮ ด่านนี้ผมไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่ แต่รู้ว่าอย่าล่วงไปเพราะว่าถ้าล่วงไอ้บ้าเอ้ยไม่น่าไปเบียดกับชาวบ้านเลยด่านเมื่อกี้น่าจะแบบอยู่หลังๆได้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 นี่ไง อ่ะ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  อ่ะเอ้ย เปิดประตูสิวะ เฮ้ย เปิดให้กูเข้าไปนี่มาอยู่นี่หลังท้ายแล้วเหรอเอาละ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 ว้าวว้าว แม่งเอ้ยได้เว้ยมีคนเข้าเส้นชัยไปแล้วได้อยู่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 อย่าชนอย่าชนไม่ ไม่ ไม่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  จะกระโดดกระโดดเข้าไปเลย รอบเมื่อกี้โอ้ยด่านใหม่คือมันเข้าซีซั่นใหม่แล้วทีนี้มันก็มีด่านอัปเดตมาเยอะมากเลยคือรอบเมื่อกี้ผมกดกระโดดไม่ได้ไม่ได้เล่นนาน อ่ะโอเคกระโดดไปละ อ่ะนะ เอ้ย เอ้ยเดี๋ยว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 กระโดดไปเอ้าอะไรวะไหลโอ้ยยากอ่ะ ยากโคตร โห ได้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 หรือเปล่า อ๋อ โอ้โหแพ้แน่เลย เอายี่สิบห้าคน ฮัลโหล เอาแล้วมาเบียดกูอีก ให้กูกดออกเกมเลยไหมเนี่ย เออมันจะต้องแบบกดกระโดดล่วงหน้านิดนึงแล้วก็ตรงนี้ เออกำลังดีกำลังดีกำลังดี เร็วดิเร็วดิเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่นี่ตรงนี้กำลังดี อ่า โห ค่อยๆกิ้งไปค่อยๆกิ้งไป อึ๊บ อ่าได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่บอด โอ้ย เดี๋ยวตรงนี้มันจะต้องกระโดดล่วงหน้าไงเพราะว่าถ้ากระโดดพอได้เกิดไอ้อะไรเนี่ย เอ้า กูติดอะไรโอ้ฮัลโหลอะไรวะ โอ้ย โอ้ย โห ด่านนี้ก็เป็นด่านใหม่ที่ผมยังไม่เคยเล่นเหมือนกัน แพลตฟอร์มที่เป็นสีเขียวๆผมว่ามันน่าจะเป็นสปริงนะ คือเวลาที่โดนแล้วมันเด้งดึงดังอะรอบที่แล้วที่โอ้ โอ้ โอ้ย โซ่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 ไปไปลากระโดดไปโอ้ กระโดดไป ด่าไม่ได้ใส่ชุดซันตาคลอสเลยเอ้ยชาวบ้านแบบเอ่อมันลงล่างกันอะกระโดด อ้อ รู้งี้กูลงล่างเลยก็ดีกว่า รอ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 เออรอรอ อย่าใจร้อนไอ้พวกใจร้อนนี่น่าจะตายแล้วเนี่ย ค่อยๆไปค่อยๆไปค่อยๆไปทางไหนอะแสดงว่าไปทางนี้น่าจะง่ายกว่า มีหลายคนเลือกตัดสินใจที่จะมาตรงนี้เลย ตรงนี้มันเป็นแบบสปริงแน่เลยตรงนุ่มๆนี้ก็สปริงผมว่านะ นะเอาไม่ใช่สปริง ไอ้บ้าเอ้ยไม่เป็นไรถือว่าเป็นการซื้อความรู้โอ้ no no แล้วลอยว้า อะไร อ้าวฮัลโหล อะไรวะ จะต้องรอหรือเปล่าโอเค เอ้าโห เฮ้ยจะชนะอยู่แล้ว โอ้โห รอบนี้ได้เล่นด่านซ้ำทุกคน โดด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 กระโดดกระโดดอะไร โอ้ย ตอนนี้เปลี่ยนชุดมาแล้วน่าจะเป็นชุดที่ไม่เหมือนชาวบ้านอย่างแน่นอนกระโดดแล้วก็ด่านนี้เนี่ยผมตายรอบที่แล้วรอบนี้น่าจะได้แก้ตัว ขอให้ผ่านออกล่างออกล่างออกล่างจะได้ไม่เสียเวลา โอเคสวยไป ไปไปไปโดนไหม กระโดด ก็โดนหรือเปล่าวะเมื่อกี้ไม่รู้อันนี้เอ้าอะไรโดนอะไรอะ หลบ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 ค่อยๆอย่าอย่าโดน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  อะ ไม่ โอ้ยค่อยๆไปค่อยๆไปยังมีเวลายังมีเวลายังมีเวลาสวยตามชาวบ้านเขาไปค่อยๆค่อยๆค่อยๆโอ้ยพัดลมมันมีพัดลมนี่เอง ลมหนาวเหรอ เดี๋ยวนะ ดอด ดูซิว่าชาวบ้านเขาไปกันยังไง อ้าว อ้าว แม่งเอ้ยมา โดนไป โดน ผ่านไว้ โอ้ย สำหรับด่านนี้จะต้องรอจังหวะไม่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  นั่นไงเราโอ้โห มันจะต้องกล่าวแบบอันใหญ่ๆอ่ะมันจะได้กระโดดพอดี นั่นแหละสวย นี่นี่ตรงนี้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 ปุ๊บ อ่าประมาณนี้ เอาอย่าอย่าเด้งบ่อยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ละเฉียง ไม่ได้โอ้โห ตรงนี้ทันไหมไม่ทันทันเถอะขอให้ทัน ทันอยู่เว้ยทันอยู่เว้ยตรงนี้ โอ้ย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  ไม่สวยแล้วไม่สวยแล้วค่อยๆไปลุกเด้นอนทำไมหิวนอนหรือไง ไปไปไป เอาได้มาเริ่มไกลเลยนี่หว่า เอาเด้งอีก โอ้ โดนไหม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 ไม่โดนไหมไม่โดนไหมไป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  ไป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 ก็ไม่เห็นโหดเลยนี่โอเค ใจเย็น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 นี่ไงโอ้โหมันมีแบบวิถีของมันอยู่ ใจเย็น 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 เอ้า ว้าวว้าวเฮือก เฮ้ยนี่คือการเล่นครั้งแรกของผมนะเว้ยโอเค โอเค ไม่เห็นจะยากเลยฮะด่านง่ายๆแค่นี้อัจฉริยะอย่างผมเนี่ย กูจะรอดไหมเนี่ยขอเข้ารอบซะหน่อยก็ยัง รอมันต้องรอ ยังไงก็ต้องรอใจร้อนไม่ได้ โอเคไป โอเค โอเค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 โอ้ว้าว โอ้ได้แล้วอ้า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 วถ้าใจเย็นมันก็ผ่านได้อยู่โอเคไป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 เออ ได้ได้นี่รอไปก่อนโอเค ตรงนี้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 อ่าโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอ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 เขาลงรอเขาลงมาอย่างใจเย็นอย่าใจร้อนดู อัจฉริยะจริงเลยกูเนี่ยเข้ารอบแล้ว ด่านนี้จะต้องไปหยิบไข่มาทำคะแนน อ่ะได้เป็นสีน้ำเงินเหรอเนี่ย เค อาร์ สอง เพื่อหยิบไข่อย่าอย่าเบียดกันเองขอร้องทีมเดียวกันเอาไข่ละเอาไข่ไข่กูขอไข่หน่อยฮัลโหล โอ้เด้า ไข่ขอไข่ขอไข่จึ๊บ จึ๊บ อ่ะอย่ามาแย่งกันดี อ่า กูเลยยอมเลยเฮ้ยตรงนู้นมีไข่อ่ามึงเอาไปเอาไปอย่ามาแย่งกันไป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 เอาไหนวะตักไอ้ไม่ใช่เอาผมอยู่ไหนอะหาฐานเองไม่เจอเอา ฐานกูอยู่ไหน ฐานกูอยู่ไหนไอ้เหลืองมึงนะจับ ลมมัน ลมมันอย่าปล่อย จับโอ้ยไม่ได้สักแต้มเลยงุนงิด ไอ้เหลืองมึงไปไหนจ้า เอาไข่ทองเอาไข่เอา อันนี้กันอันนี้กันอันนี้กัน อ่าอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวนะเอ้าเอาไม่ได้ กระโดด ดาดาดาเฮ้ยจึ๊บ โยนไม่เป็น จะต้องขึ้นมาด้านบน เดี๋ยวนะสีแดงน่าจะแพ้ นี่ไงฐานอยู่ตรงนี้เออ แล้วก็ปึ้งอ่า ไอเหลืองมึงจะไปไหนเออไอเหลืองไอแดงไอแดงแพ้แล้วเหลือห้าวิเรียบร้อยไม่ต้องทำอะไรไม่ยอมไว้ <laughs> ทีมดีมีใช้ไปกับครึ่ง หมุนทางไหนมันจะหมุนทางไหน เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ได้อยู่นะอันนี้ได้อยู่ค่อยๆไป โอ้โหมันมีผลไม้มาด้วยอ่ะ วิ่งตามน่าจะดีที่สุดนะผมคิดว่างั้นนะ น่าจะใช่อ่ะ แต่ว่ามันมีผลไม้คอยจะผลักให้ล่วงไปเฮ้ยอย่าแกล้งกันเด้ โอ้โหมันแกล้งอ้าไม่ไอ้บ้าสีเขียวไล่ตามตูดสรุปว่ายืนอยู่กับ <laughs> จะบอกว่ายืนอยู่กับที่ดีสุดแล้วนะไม่ใช่วะ จะต้องแบบวิ่งตามแล้วโอ้โหสีเขียวแม่งยังเร็วอ่ะ ยังไงอ่ะ กระโดดโอ้โห ได้ได้นะผมว่าได้นะแต่ผมตายไปแล้วนะตอนเนี้ย ดูชาวบ้านอยู่เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสวัสดีครับ